บัญญัติทองอันไร้ซึ่งมลทินเอ๋ยแสงสว่างดุจดังความบริสุทธิ์เปี่ยมล้นที่ประทานมาให้แก่ข้าผู้นี้โอ้มันช่างสมบูรณ์แบบและน่าเชยชมยิ่งนักมองดูแสงเหล่านั้นสิเหล่าผู้สวดภาวนาทั้งหลายเอ๋ยจงเชยชมเอาไว้เสียเถิดถึงความมหัศจรรย์แห่งบัญญัติ สีทอง เรื่องราวภาคต่อของอดีตจอมเวทกองจักรวรรดิอีกคนหนึ่งนามว่าหมายเลขสิบเอ็ดความสิ้นหวังแบงจาติสเขาคนนี้ถูกขับไล่ออกมาจากเมืองหลวงนี่มันไม่ยุติธรรมเลยนะเขาคนนี้ก็ออกจะรับใช้เมืองหลวงอย่างดีที่สุด ในฐานะฆาตกรโรคจิตไล่สังหารบุคคลระดับสูงภายในเมืองหนีเป็นลุ่มหลงในมนตราต้องห้ามเพลิงคลั่งอันชั่วร้ายจนไม่อาจได้รับการให้อภัยเห็นไหมล่ะว่าผมคนนี้มันแสนดีขนาดไหน <laughs> จงพินาศไปซะแดนมัชชิมาและก็พวกแกทุกคนเลย